คนข้างๆคนข้างๆใครปายครับปาย
พังไปแล้วพี่ใช่ปะ
อะไรพี่ไม่
นี่เนี่ย
นี่
นี่
มา อุลาอุลาฮะ ป้าอย่า
เอ้ย
โดนละ
ว้าว
โอ้ย
กลมกลมโน ปัดยานี่
กู
พิสตันเจ็บเปียง
เล่นเกมบ้าอย่างผม7 ชั่วโมงเลยนะบ้าป่ะพี่
บาย
ไอ้เหี้ยบ้าเกิน
โอ้ย นี่ไงไป
เล่นโคตรไวเลย ใคร
โอ้ ตึงพูด
ร้องอะไรพี่ชายร้องเองก็เปล่าเราอะ
โอ้โห
อะไรไวๆอะไรเฉยๆช้าๆนะสโลว์มากเลยอะหยอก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 กูบัฟเยอะเกินไปเหี้ยเดี๋ยวมึงตายไปบัฟกูเร็ว
<laughs> สโล สโลมาก
ไกล
ไกล
เมื่อกี้
ไปบอกพี่ปื้มยังเล่นช้าอยู่ <laughs> บัฟ
ว้า
อุ้ย
แหลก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 
ขาเอา
อะไรอะ
แหลก ไม่ค้าง
เมื่อกี้นึกว่าพี่ปื้มตายแล้วนะเมื่อกี้ใช่ปะคิวมันขึ้นพอดีเนาะไปตั้งใจเล่นหน่อยไป
ผมรู้แล้ว step ยังไงตั้งให้ไปได้เหมือนพี่ปื้ม ตั้งให้วอลแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปุ๊บปุ๊บ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ช่วยได้จริงว่ะ
บัฟนะเฮ้ย เฮ้ยเหรอ จุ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 
ได้พี่ได้ได้ได้
เฮ้ยใครเย็นอ่ะ เข้าหลังอาเกะเปล่า
เอ้าไม่นะ
ใจเย็นพี่
ไปจำไว้
เอ้าเฮ้ย
อ้า เมาแม่งล็อกแรกชิบหาย
โอ้โหมันตามเว้ยนี่เลย
โอ้ย
ตามก่อน
ได้เกโอมเกเท่า
ตุ๊ดเชิงตึงไปเล่นตุ๊ดเชิงตึง
มาตั้งไอวอลช้ามากพี่เล่นได้เล่นได้พี่เล่นผมเล่น
อันเกิน
เออ
ได้พี่
หัดตั้งให้มันไวหน่อยดิ
ไอวอลมันช้ามากๆพี่
แบบ แบบพี่อ่ะเออดูพี่ดิ
โอ้ย
เฮ้ย
ช้ามากพี่มันช้ามาก
เกิน
ใครยิงวะ
ช้าว่ะช้า
เกิน
พี่โอมยิงโดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
มากว่ะ แค่นั้นใช่ป่ะอืม
ใช่พี่ใช่
ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนี่
ไปไม่ตั้งใจเล่นเลยอ่ะ
ใช่ป่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
เย้
ท้ายสองตัว หัวแตกหนึ่ง
ว้า ไปชุบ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 
เฮ้ยเฮ้ยซ้ำซ้ำซ้ำ
ไปชุบไปชุบหน่อยชุบหน่อยชุบชุบ
ชุบอะไรชุบอะไรอย่าพี่ตั้งไอ้วอผิดทำไมพี่
โอ้
ไม่มันตั้งพี่มันตั้ง
อย่าชุบนะเฮ้ยไม่เอาไม่เอา อย่าชุบนะไม่เอาไม่เอายิง
โอ้
หมดเลยพี่มันตั้งช้ามากพี่
พี่ไปกูปักไปเฮ้ยไปไปเกียนเลย
ไปเอา
ไปเกียนเลย
เอ้ยหมอ
โอมเกียร์เท่า
เฮ้ยพี่โอมอีกแล้ว
เอาอ่ะ
พี่โอมอีกแล้ว
เท่าโอม เอาเฮ้ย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 พี่
ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น ครบ7นานไหมไปนานไหมเอ๊ะ กูว่าแล้วไปหนึ่งคนกูว่าแล้วตัวแจกแต้มเลย
พี่ฟรายเย่ พี่ฟราย
ไวกว่านี้ดิไปเล่นให้มัน
ตาย
เย่
ไวกว่านี้ว่ะ
ช่วยไปก่อนช่วยไปก่อน
ไปแล้วพี่
เฮ้ย
ชุบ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 พี่ชุบชุบมันชุบมัน
อัดตัวเหรอพี่
มันเล่นบื้อเกินว่ะไม่พี่มันเล่นบื้อเกิน หมวกปิวเลยอะหมวกสองปิวอะผมเห็นกับตา
โอ้ย
เนี่ย
พี่มองสองจริง
อย่าชุบนะพี่ไม่เอายิงโดนหัว
เหลี่ยม
โอ้ เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยหัวหน่อยเฮ้ย ไอ้อ้าม
ไม่เป็นผมก็ยิงไม่โดนไหนเล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างไวที่กูจะอ้วกมองคนดูกูไม่เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่โดนไอ้เหี้ย
โอ้
ฟรี
ปวด
ยิงโคตร
ฟลาย
ตา
ยากเลย
มองคนดูโคตรปวดตาเลยเฮีย
โอ้แล้วพี่ปื้มก็เล่นโคตรไว
แล้วก็
อย่าว่าพี่โอมกับพี่ปื้มยังไม่นอนนะ
จริงผมก็ควรนอนแล้ว รักพี่เนี่ย
เกมาพี่
พี่ปื้มเหรอพี่
พี่อะพี่โอม เขาเข้าหลัง อ้าวพี่ปื้ม
พี่ป้าย
เว้ยหายไปตัว
พี่ป้าย
อ้า พี่ไฟไหมล่ะ
พี่ป้าย
เอ๊ะ
ไปมาดึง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 
ไปดู
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่โดนกูหลอก
ผมเล่นกับตัวตึงอยู่
เดี๋ยวก็แล้ว
โดนกูหลอก
อ่ะ
<laughs>
ไอพี่โอม
เกิน ไปแล้วโอเคครับบ๊ายบายครับ
ฮะ อะไร <laughs> ว่าไงป้าย
แม่ง
ไอพี่โอ เฮ้ยเฮ้ย
ต้องไปเจ็ดแต้มอะไรอย่างงี้ถึงจะจบแบบพอดีป่ะพี่ถ้าไปยิงก็น่าจะไวเกินไป
เฮ้ย
<laughs> ผมเสียวเล่นพี่
ยิงเลยพี่เล่นเลย
อะ
มันแตกพยายามไม่ตาย
ซ้ำหน่อยพี่
โป
ซ้ำเลยเหรอพี่
ใช่ใช่พี่เดี๋ยวเอ้า ชุบทำไม
ลิงจิงโจ้
ไม่ไปพี่ตายเหรอ
ตาย
ยังพี่ยังอยู่นะ น่าจะคุยกับเอิญปะ
ไม่โทรอยู่ไม่รับ
ฟรีไฟเฮ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย
Freefire ไหมล่ะ
พี่ปื้มดาวเหรอ
ฮะ
พี่ปื้มตายยัง
พี่ปื้มตายแล้วเว้ย
ตายตายตาย
โอ๊ย มึงมายังไงเนี่ย
<laughs> มายิงมันเม็ดเดียวเลย
อยากโหดเลย มาเอาดูดิ
ไม่รับสาย
โทษไปพอเบิร์นอยู่
อ้าวพี่โอมคาไว้อยู่เหรอ
แชร์ไปเลยพี่
อ๋อ
อะไรดาว
สะดุดหินนะดิเออ
อุ้ย
โอ้โหเขาไอ้เหี้ยเบื่ออะไรวะ
ใครวะพี่โอมอีกแหละ ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เย็นไอ้
เฮ้ยอยาก
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เล่นโอ้ยผมพูดเล่น
น้ำยา
เออเข้าใจ
จะเอา
ผมพูดเล่นผมก็ไม่อยากปีนเกลียวหรอกพี่โอ
เข้าใจ พี่ปื้มพี่ปื้ม
ที่เรามาจากมาเลย
พี่เปิ้ล
พูดเล่นผมพูดเล่นผมพูดเล่น
เกิน
เออ
อ้าวไปก็ทำเกิน
เอ้ย
ผมพูดเล่น
พี่ฝ่าย
เออเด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 อ
เกมมาเกมมาเกมมา
เออ หลายรอบแล้วหลายรอบแล้วพี่โอม
ทักทีเถอะ ไอเสื้อฟ้าเนี่ย สรุปพี่ปื้มมายิงหมด
นี่ไงพี่ปื้มพี่ปื้ม
สักทีดิ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้ย
โอ๊ะ
โอ้ยบักเออ
อะ อะ
สุดหมด
เฮ้ย
เอ้า
สวย
กระสุนหมด
แล้วโถแบบบ้าคลั่งไอ้เหี้ย
สวย
Freefire
ไอ้หมอไม่ตั้งเดินทิ้งกูอย่างเดียวไอ้สัส
แบบคอจะตาย ไม่นะ
มัน
คนข้างๆคนข้างๆใครปายครับปาย
พังไปแล้วพี่ใช่ปะ
ไม่พี่ไม่
นี่นี่
นี่มา โอล่าโอล่าฮะ ป้ายอ่ะพี่ป้ายอ่ะ
เออ
จบแล้ว
บอกตัวเอง
ถ้า
<laughs> ไปบอกตัวเองอ่ะ
เป็นยอ
เฮ้ย
โอ๊ะ
มันดึงกันพี่ผมรู้
กูชอบเสียงเขาเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยอย่านะ อย่าจุดนะครับคุณอย่าเชิงตุ๊ดนะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
อย่าเชิงตุ๊ดพี่ชาย
ว้าวแป๊บนึง
ลืมซื้อไอวอลโอ้ว่าอยู่
เอาเลยนี่กดค้างไปไหนล่ะเฮ้ย สะดุ้ง
สวย
ทำกันเกิน
วันนี้เราหากันทั้งวันเลยพี่ได้ดีวะพี่
โอ้ ย ให้เกินขอบคุณของขวัญครับจาก Beyond FF ขอบคุณครับ
สรุปเดินออกไปไม่ได้เล่นตัวแตกตายไม่เอานะ เฮ้ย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  ว้า พี่โอมขอเล่นก่อนพี่โอมไม่อยากจบพี่โอม ไปชุบหน่อยไปไม่อยาก
ไป ไป ไป
ไป ไปมาชุบหน่อย
ไม่เอาไปไม่เอาไปดูดิดูดิ
ไปดึงไปดึงต่างคนต่างดึงต่างคนต่างดึงดีไป
คนหาเลย โคตรตุดเลยไปโคตร
ไปมาชุบหน่อยไป
ต่างคนต่างดึงต่างคนต่างดึง
ตุดเลย
อ่ะไม่เดินผมไม่เดินไม่เดิน
ไปมาชุบหน่อย
ไม่ไม่ดึงไม่เอาไม่ดึงไม่เอา
ไปโคตรตุดอะ
มันมีหน่วยส้มยิง
ไม่ดึงไม่เอา
ไอ้โคตรดิ
อ่ะมัน มีหน่วยส้มยิงอ่ะมันมาแล้วน่ะ แอบก่อนแป๊บนึง
โอ้ยเป็นคนค้าง นี่ไงไป
ว้าว
โอ้ย ตัว
หัวนะหัวนะ
ไอ้เหี้ย
หัวหัวหัว
เฮ้ย หัวที่เกาะแตก
พี่ไฟ
Freefire
ว้าว พี่ปุ้มอย่าทำร้ายผม ไปแล้ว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  ขอเล่นอีกสักเกมแล้วกัน
ก็มีหัดตัวแล้วเล่นอีกเกมกูบอกเลย
ไอ้ พี่ปุ้มขอเล่นอีกเกมหนึ่งว้าวได้เล่น <laughs> แล้วไปเป็นไรอ่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ชนะเลยไหมอ่ะพี่อาง่วง
แพ้แพ้แพ้
พี่ไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่ากลัววะ
กี่รอบแล้วเนี่ยพี่ไม่ต้องรับผมขนาดนี้ก็ได้ เอ้า เดี๋ยว
ว้าว
มีคนรับตีน เก่งเนาะซ้ำเนี่ย
อ่ะ ไป สู้เขาสู้เขา
ว้าว
โอ้ย
กลมกลมโน มัดอย่างนี้
กูมัน
พิสตันเจ็บเปียง ตายแล้ว
ไปต่อดีไปเอาต่อดีฮาคิต่อดี
ไปปล่อยพลังปล่อยพลัง
ไปไม่ได้พี่จะตายเออ
แต่ละคน <coughs> โอเค
ปักธงยิงไปหนึ่งที
ต้องมีตายวงกันเหรอวะจังหวะเนี้ย
ปัก
เฮ้ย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  เฮ้ย
ไปมันชอบยิงแบบนี้แบบอยู่แคบๆอะไรเงี้ยแล้วแม่งชอบเอาปืนยิงหัวโอ้ยเกรียนเลย
บักอะมันยิ่งชอบเลยถ้าบักมันบอกเลยมันยิงแล้วมันขำใส่ด้วยนะ
ไป
อ้าว
มันโรคจิตไอ้นรกเนี่ย
อะ
อะ
เกี่ยวอะไรกับโรคจิตวะ
โรคจิตจริง
อ่า
เออ
ยิงก็ขมแม่งคนบ้าเลยวะ
เฮ้ยมาสองคนเลย
เฮ้ย ไอ้ไป
โหงเกินดูดิ
ไม่ได้เล่นพี่ไม่แล้วไปมาดึงดึงดึง
ดูดิ
วิวยาวิวยา
เล่นเล่น ดึงดึงดึงอย่าไปอย่าไปอย่ามันไม่ได้เล่นเลยเอ้ย
ยายา
ไปมันบ้าคลั่ง
สองเม็ดเลยเหรอ
กูกลัวไอ้เหี้ย ไม่งสองคนนี่
โว้โว้โว้
ไปไปกูจะตายวงไอ้เหี้ย ไป จะตายวงไอ้เหี้ยดูดิมันอัดตัวกูอย่างเดียวเลย
เว้ย
<laughs> ไม่ไงเอ่ยจังวะคนนิ้วไม่หมดเลยอ่ะ
นัวเกิน
เล่นอะไรเนี่ยพี่ตายสองรอบแล้วเนี่ยพี่ตายบื้อตายโง่แล้วสองรอบแล้ว
โกมุโกมุ เฮ้ยเหนื่อยวะขำตั้งแต่เมื่อคืนโอ้
ทนาย
โอ้โห
ไรเฟิลไรเฟิล
อ้าอย่าอย่า
ยันเกินพี่โอม
คู่ด้วยสองคนด้วย แล้วพี่ปื้มเล่นสไนใครจะเล่นด้วยวันเนี้ย
ว้าว พี่โอ เย็นเกินนอนยิงอ่ะ
ใครจะเล่นกับพี่ปื้มมาไปพี่ปื้มเล่นสไนอ่ะ
โอ้
พี่มาพกมาพกมาพี่เอามา
แล้วมันมีหนวดต้องมีส่วนด้วยจริง
พี่โอมเกรียนเกิน
เอาหน้าไว้ก่อนแค่นี้แหละครับ
ไอ้เถ่ามันนอนยิง
ไม่มีอะไรมาก
วินนะครับ
เฮ้ย
ชิวๆนะ
มันเล่นช้าเล่นช้าเราจะสู้ได้เขาเล่นช้าเกิน อ่านเกมออกหมดนะเมื่อกี้รู้มันออกซ้ายออกขวาคือรู้หมดเลย